กุ้งเต้นโคโยตี้ แกแอลจากโบคนเนาะ ถ้ากินของลำๆแสบๆนี่ต้องแก้แอลนะครับดับขาว นี่ครับเขาบอกกินข้าวลำกับปอละ นี่ครับ กรา สวัสดีครับ มาครับมาปะกันยามแลงวันนี้เขามีกับข้าวแซ่บๆมานำเสนอแฮมแล้วนะครับมามาหยอก นี่ครับ กุ้งเต้นโคโยตีนะครับเดี๋ยวเรามาโกนกันก่อน แสบแน่ครับมื้อนี้ด้วย กุ้งสดๆเลยนะครับ หมอครับ หอมขนาดครับด้วย สดๆเลย นี่ครับ เดี๋ยวเหมาะ ใส่เลยครับ มาครับมากินกัน กุ้งเต้นโคโยตี้ แกแอลจากโบคนเนาะ ถ้ากินของลำๆแสบๆนี่ต้องแก้แอลนะครับดับขาว นี่ครับเขาบอกกินข้าวลำกับปอละ นี่ครับ กรา สุดยอด มาครับมันยอก กุ้งเต้น ตอนนี้สลบละกุ้งบดเต้นละ นี่ครับ อืม แซ่บๆ กุ้งสดขนาดครับ อืมนะครับเป็นอยู่นี่ ตัวใหญ่เลยครับเต้นอยู่ มาไปกินด้วยกันครับ โอ้แซ่บแต่เมนูนี้ นะครับ อืม ใบชะเอม นี่ครับห่อกุ้งเลย อืม แซ่บ นี่ครับ โอ้เต้นเต้นออกนี่เลยนะครับตัวใหญ่ อืม โอ้แซ่บ เผ็ดๆแซ่บๆนี่ครับ อืม อืม ดับคำจะบูครับ ไหนครับมา สุดยอด เดี๋ยวครับกุ้งสดๆ อืม โอ้ย ตัวนี้เป็นนะครับนี่ ดิ้นเลย ชะเอม ใบชะเอมนี่ไหลเลือดไหลล้มครับเป็นยา นี่ครับบักพริก ฉันบอกเพื่อเธอนะครับปัดระเป็นปุก <laughs> อ่ะยอกต่อ เผ็ดๆแซ่บๆ อืม ครับ อืม ใส่ใบพักนี่ครับห่อเลย อืม อืม พริก พริกสด มองหน้าครับ นี่ครับห่อเลยครับ ห่อกำใหญ่ๆแซ่บๆนี่ครับ อืม อืม ทำพริก อืม สีสันรักเธอ สดน้ำเนาะ อืม เหมาะ เหมาะขนาดครับ เอาสักบุกเนาะแกะเอา เออจับพอดีครับโบกสุดท้าย ละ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  เหมาะ ห่อเลยครับ นี่ครับ ดู นี่ครับ กุ้งสดๆนะครับ กุ้งน้ำจืดเนาะกุ้งฝอย เอาเลยมายกก่อนแกะเอา อืม อืม หม้อนะ แซ่บ ปลาแตงครับ ปลาหน่อย อืม ครับ นะครับ ห่อง่ายดี อืม บะพริก บะพริกเขียว อ่ะเหมาะครับ เผ็ด แซ่บเครื่องถึงนะครับ นี่ครับ แซ่บๆ อืม ใบชะเอมครับ ไหลเลือดไหลล้มครับใบชะเอมเนี่ย สุดยอดครับ ยอมใส่เลยเนาะใจมือนะครับกินล้ำ อืม อ่า แซ่บเผ็ด โอ้โหเหมาะขนาดครับ ซากุ้งก้อยกุ้งก้อยกุ้งเต้นเนาะ คลิปนี้ ผมก็ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วครับ ไปแล้วครับ บ่ไหวแล้วครับเผ็ด สวัสดีครับ